วันนี้เราจะพามาชมรถยอดฮิตติดระดับอีกรุ่นหนึ่งซึ่งลูกค้าตอบรับค่อนข้างสูงมาก รุ่นนี้จะเป็น CAB4 Highlander 1.9 Ddi เกรด Z สีขาวมุก รุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สี มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีเทา แต่คันนี้เราเอาสีขาวมุกมาให้ดูนะครับ โดดเด่นมากเลย รถคันนี้ก็เป็นรถที่รอปล่อยอยู่นะครับ ก็ เอามาชมก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วก็มีออปชันอะไรบ้าง รุ่นนี้ด้านนอกสังเกตง่ายๆจะเป็นเกรด Z ก็คือลายล้อเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ก็จะเป็นลายล้อ ก้านตัว Y สีเงิน ขนาดยาง 265/60 R18 Max 18 เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับ คีบเบรกระบายความร้อนขนาดใหญ่แล้วก็จานเบรกขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้น มาพร้อมกับคอยสปริงและเหล็กกันโคลง แล้วก็โป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถนะตัวนี้นะครับ สวยงามตามแบบฉบับของเขาเลยแหละ ตัวนี้โฉมใหม่โฉม 2023 นะครับ จะดูปราดเปรียวขึ้น ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam LED มาพร้อมกับไฟ daylight แบบนี้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย ไฟใหญ่นะครับ ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ สูงต่ำได้นะครับ ได้ถึง 4 ระดับเลยนะครับ ตามระดับน้ำหนักบรรทุก มาพร้อมไฟ daylight ช่วยเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่เวลากลางวันนะครับตัวนี้ ไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ ในแนวตั้งนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะของครอบของไฟเป็นสีเทานะครับ อยู่ด้านหน้า ไฟเลี้ยว ก็จะเป็นสีนี้เลยนะครับ ส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED นะ แสงออกมาจะเป็นสีขาวนะครับ ต่างกับเกรดเริ่มต้นเกรด LDA หลอดจะเป็นหลอดนะครับ ไฟออกมาเป็นสีเหลือง แต่นี่เป็นสีขาวเลยนะครับ ไฟตัดหมอก สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเหมือนกับเกรด LDA นะครับ โลโก้อีซูซุสีเงินนะครับ ขนาดใหญ่สวยงามแบบนี้เลย เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 1,900 ซีซี 150 แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์ว overhead camshaft นะครับ เป็นเครื่อง common rail ระบายความร้อนด้วยน้ำ นะครับ เป็นเครื่อง 4 สูบแถวเรียง 16 วาล์วมาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ ช่องอากาศนี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ เวลารถวิ่งวิ่งไปนี่ก็จะมีการหมุนวนของอากาศค่อนข้างดี แล้วก็ ช่วยระบายความร้อนนะครับ การเผาไหม้ดีมากๆรุ่นนี้นะครับทำให้รถมีประสิทธิภาพสูงสุดเลย เป็นรุ่นที่ลูกค้าตอบรับสูงสุดเลยนะค่อนข้างจะสูงมากเลยนะครับรุ่นนี้ ปล่อยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แทบจะทุกวันรุ่นนี้นะครับ ปล่อย ด้านข้างก็จะมีโลโก้ Highlander อยู่ด้านข้างสีเงินนะครับ ตัวนี้ พร้อมกับกระจกมองข้าง ขนาดใหญ่ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกนะครับเรามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED นะครับ ตัวนี้นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับ ตัวนี้ของเกรด Z ครับตัวนี้ ส่วนที่จับก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยนะครับ มี สัญญาณขโมยด้วยนี่นะครับ เกรด Z กุญแจเป็นแบบ รีโมทนะครับ เป็น immobilizer ด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับแบบนี้เลยขนาดใหญ่ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ ด้านข้างประตูก็จะมีสันขึ้นมานะครับ แบบนี้เลยสวยงาม ให้สวยงามด้วยและแข็งแรงด้วย แล้วก็ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวด้วยนะครับ ตัวนี้หลายอย่างเลย ส่วนด้านล่างก็จะมีเส้นสายขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับ เราไปดูกระบะท้ายนิดนึงนะครับ กระบะท้ายใส่กระบะ liner ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ด้านหลังจะมีไล่ฟ้าด้านหลังด้วย มาพร้อมเบรกดวงที่3ขนาดใหญ่ นะครับ เวลาเบรกนี่จะเห็นชัดเจนช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะมีโป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถเหมือนกันนะครับ ส่วนด้านหลังล้อก็จะเป็น ดรัมเบรกนะครับ ระบบเบรกจะเป็นดรัมเบรกด้วยนะครับ ดุมล้อก็จะมีโลโก้อีซูซุสีเงิน นะครับน็อตล้อก็สีเงินนะครับ มีให้ถึง6ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนี่ก็แหนบเป็นแบบแหนบนะครับ แหนบ3แผ่นนะครับ แหนบ3แผ่นแล้วก็ แหนบโยนเพลาด้วยนะครับ ตัวนี้เสริมให้รถโดดเด่นแล้วก็สูงนะครับ ช่วยเรื่องการลุยการอะไรค่อนข้างเหมาะเลยตัวนี้นะครับ ยกสูง ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ Duosonic นะครับ กลางคืนเปิดไฟนี่จะเป็นวงเลยนะครับ สีแดงเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยนะครับ จะอยู่ด้านหลังนี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ โลโก้เกรด Z ด้านท้ายนะครับ ส่วนกันชนท้ายจะเป็น2 step นะครับ คือลงสะดวกสบายนะ2 step ที่จับ ฝาท้ายเป็นแบบนี้นะครับ จับกระชับมือเรามาพร้อมกล้องสองหลังแบบ built-in นะครับ รุ่นนี้ก็จะอยู่ในตัวเดียวกับมือจับเลยนะครับ เป็นแบบ built-in นี่เลยเปิดนะครับ มาพร้อมกับตัวนี้นะครับ ตัวยึดฝาท้ายนะครับ เป็นเหล็กเลย แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้ นี่เลยนะครับ โลโก้ด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้อีซูซุสีเงิน แล้วก็ D-Max สีเงิน เป็นเกรด Z ครับฝาถังน้ำมันนะครับ น้ำมันนี่จุได้ถึง 76 ลิตรเลยนะครับ รองรับน้ำมัน B20 นะครับ ใช้ดีเซล B7 B10 B20 ได้หมดเลยนะครับ ขอให้เป็นดีเซล ส่วนด้านข้างฝั่งนี้ก็ จะเป็นลักษณะนี้มือจับก็ฝั่งนี้ก็เป็นสีเงินเหมือนกันนะครับ ที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ที่ก้านปัดน้ำฝนก็จะมีเป็นแบบนี้เลยนะครับ น้ำขึ้นที่ก้านปัดนะครับลดอาการเสียงดังแล้วก็ปัดสะอาดด้วย เวลาเราฉีดน้ำนี่น้ำขึ้นที่ก้านปัด สายน้ำนี่ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะ ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ ทำให้เห็นสบายตานะครับ แล้วรถ แล้วก็ปัดสะอาดนะครับ ส่วนเสาอากาศก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบมาตรฐาน แล้วเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ ว่าในสี่ประตูยกสูงเกรด Z มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับเปิดประตูมา ถ้ากุญแจนี่ลืมไว้ในกุญแจในรถนี่ก็คือจะมีเสียงเตือนนะครับ พอเราดึงกุญแจออกก็จะมีเสียงจะเงียบไปนะครับ ตัวนี้กุญแจเป็นแบบนี้นะครับ มีให้2ดอกนะตัวนี้นะครับ แล้วก็ ที่แผงประตูนะครับ แผงประตูก็จะเป็นหนังนะครับ กุหนังด้วย แล้วก็เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะครับ งานละเอียดมากเลยนะอีซูซุนะครับ แล้วก็ที่พักแขนก็จะเป็นหนังเหมือนกันนะครับ เดินด้ายสีขาว ส่วนประตูก็ที่เปิดประตูก็จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีล็อกกระจกได้ด้วยนะครับ แล้วก็พับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกนะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ โดยตัวเดียวกันเลยนะครับ บิดแล้วก็ยกนะครับ360องศาได้เลย ใช้เสร็จแล้วก็บิดตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็นแบบนี้นะอีซูซุตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่ปรับ ไฟระดับไฟ นะครับ ใช้ได้ถึง4ระดับเลยนะครับผม จะมีเลข0นะครับ ตัวนี้เลข0เลข1เลข2เลข3นะครับ4ระดับ นี่เลยนะครับ มีตัวสวิตช์นะครับ ป้องกันลื่นไถลด้วยนะครับ ส่วนพวงมาลัยสามารถปรับได้ถึง4ทิศทางเลยนะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่เลยนะครับ พวงมาลัยนี่ก็คือหุ้มหนังด้วยเดินด้ายสีขาวนะครับสีก้านนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยมีฟังก์ชันปรับ cruise control ด้วย cruise control เวลาเราใช้เรา ลูกค้าออกรถไปบางทียังใช้ไม่เคยใช้นะครับ ยังใช้ไม่ถูกเลยยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงนะครับ ก็ขั้นแรกก็คือรถวิ่งไปนะครับ ด้วยความเร็ว 40 ไปแล้วเนี่ยครับ 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็ กดตัวนี้นะครับ ให้ไฟตัว นาฬิกาขึ้นมานะครับ นี่เลย ให้ไฟนาฬิกาขึ้นมานะครับ กด นี่เลยนะครับเป็นรูปนาฬิกาสีขาวๆนี้ขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จ รถได้วิ่งด้วยความเร็ว เราก็กดตัวเซตนะครับ ตัวเซตตัวนี้นะครับ ตัวเซตตัวนี้ นี่เลยนะครับพอเซตตัวนี้เสร็จจะเป็นสีเขียว ไฟตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ กดเซต พอเป็นสีเขียวเสร็จเราก็สามารถเร่งความเร็วได้นะครับจะต้องการนะครับ พอเราต้องการความเร็วเท่าไหร่นะครับ ข้างบนนี้จะมีบอกอัตราความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอได้ความเร็วได้ที่แล้วเราก็ สามารถปรับคันเร่งได้เลยนะครับ เมื่อนาฬิกาตัวนี้เป็นสีเขียวนะครับ ใช้ไม่ยากครับคุณลองใช้ดูนะครับ ใช้สะดวกสบายด้วยนะครับ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับขี่ทางไกล ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีปรับเรื่องเครื่องเสียงนะครับ อันนี้บวกลบนะครับ เร่งเสียงลดเสียงได้ แล้วก็มีหน้าจอขนาด 7 นิ้วด้วย หน้าจอนี้ก็สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับผมสะท้อนหน้าจอได้ด้วยนะ สะท้อนง่ายเลยไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ สามารถที่จะใช้ ต่อเชื่อมได้เลย ส่วนหัวเกียร์ เกียร์ก็จะมี เป็นแบบนี้นะครับ หัวเกียร์นี่ตกแต่งด้วยโครเมียมด้วย เป็นแบบ reverse ring นะ เวลาใส่เกียร์เนี่ยไม่สับสนเวลาเกียร์ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับผม ปลอดภัยด้วย ได้ถึง 6 เกียร์เลย 6 speed อย่างนี้นะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ส่วนลูกบิด แอร์ก็จะเป็นแบบมาตรฐาน ครับตัวนี้ ก็จะมี 3 ปุ่มนะครับ อันนี้ทิศทางของลม อันนี้ ความแรงของลมแล้วก็น้ำยาความเย็นนะครับ อันนี้คือสวิตช์ปิดเปิดแอร์นะครับ บางที่ลูกค้าไปปิดตัวนี้นะครับ ไม่มีความเย็นเลยมีแต่ลม ต้องเปิดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะคอนโซลหน้าก็จะเป็นกุนุ่มนะครับสร้างความหรูหราแล้วก็ ให้ความเป็นของเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ นี่เลยหรูหราแล้วก็ดูสวยงามด้วยนะครับ กุนุ่ม แล้วเดินด้ายสีขาวด้วยนะครับ ส่วนเสา A ก็จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนกระจกนี่ก็สามารถปรับลดแสงสะท้อนได้ด้วยนะ เวลาขับขี่นะครับรถตามหลังมามีไฟส่องหน้านะครับ สะท้อนส่องหน้าเราสามารถลดแสงสะท้อนได้นะครับตรงนี้ เอาเบาะหนังนะครับ เบาะตัวนี้ ได้เบาะหนังด้วยนะครับ เบาะหนัง เป็นแบบ Coolmax ด้วยนะ ตัวนี้ แบบ Coolmax ไม่ดูดซับความร้อน แล้วก็ปรับได้6ถึง6ทิศทางเลยนะครับ ตัวนี้มีขึ้นลงแนวดิ่งด้วยนะ ถ้าเป็นเกรด LDA นี่จะได้แค่4ทิศทาง แต่ถ้าเป็นตัวเกรด Z ขึ้นไปนี่จะได้ถึง6เลย6ทิศทางเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ได้แบบนี้ได้เบาะหนังเลย นั่งสบายนะครับ แล้วก็จะมี ด้านข้างจะเสริมขึ้นมานะครับทำให้เรานั่งอกกระชับนะครับ กับสรีระของร่างกาย เวลาขับขี่แล้วมั่นคงปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ นี่เลยเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับผม ส่วนภายในก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้า2ใบนะครับเกรด Z แล้วก็จะมี กรองฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับ เวลาใครเป็นภูมิแพ้นี่ใช้ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ เราให้ตั้งแต่เกรดเริ่มต้นเลยนะอีซูเราให้กรองฝุ่น PM 2.5 นะครับ เรื่องรักษาสุขภาพ ใช้ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ ก็หน้าจอจะเป็น LED ด้วย นะครับ ตัวเลขชัดเจนเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับ แล้วเราไปดูตอน2กัน ครับอันนี้ลืมกุญแจไว้มีเสียงนะครับ เราไปดูตอน2นิดนึง ตอน2ก็จะ กว้างนะครับนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับล็อกเด็กด้วยนะครับ ที่ประตูนะครับเวลาเราป้องกันเวลาเด็กเปิดประตูรถวิ่งเร็วอันตรายจะล็อกได้นะครับต้องให้คนขับมาเปิดให้ถึงจะเปิดได้นะครับโดยที่เราเปิดตรงนี้ไม่ออกนะครับ ยกเลิกได้นะครับโดยที่เราล็อกปุ่มนี้ไว้นะครับยกเลิกได้ แล้วก็เสา B ก็จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับตัวนี้ เวลาเราขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ แล้วเบาะนั่งตอนหลังนี่สามารถปรับแยกได้นะครับ60-40นะครับตอน2เนี่ย แล้วก็ด้านหลังนี่ปรับพับลงมาได้ด้วยนะครับ แม่แรงชุดเครื่องมืออยู่ด้านหลังเบาะนะครับไม่อยู่ใต้เบาะนะรุ่นใหม่ของ Isuzu นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็แอร์ตอน2ด้วยให้ความเย็นฉ่ำทั่วทั้งคันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จมือถือได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเปิดแอร์ได้นะครับเป็นช่องแอร์ช่องด้านหลังนะครับส่วนหลังคาก็จะมีลำโพง surround ด้วยให้ถึง2ตัวเลยนะครับ มีที่ดึงตัวขึ้นด้วยด้านบนหลังศีรษะนะครับ ที่จับนะครับลดอาการเมื่อยล้า ตอนหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ กว้างนะนั่งสบายคนสูง170นี่นั่งสบายเลยเหนือศีรษะเหลือประมาณ2กำปั้นเลยนะครับ ยังไงก็ลองมาดูได้นะที่สุเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์เรามีรถทดลองให้เห็นเลยแล้วก็ให้ดูนะครับจะมาลองขับก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย รุ่นราคาค่าตัวรุ่น CAB4 Highlander 1.9 Ddi เกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดาคันนี้ราคาอยู่ที่ 914,000นะตัวนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับไม่เกิน 50,000 ออกรถได้เลยยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยยินดีให้ข้อมูลดีๆพร้อมโปรโมชั่นเลย สำหรับวันนี้ผมสมัยอีซูซุนะครับขอบคุณลูกค้าที่ดูใน นะครับในสื่อต่างๆทุกสื่อทุกช่องทางสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ